สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ Honda Jazz นะครับ หนึ่งจุดห้า วี นะครับ เป็นตัวปี สองพันเจ็ด นะครับ สีขาว ตัว Minor Change แล้วนะครับ ตัว Minor Change สีขาวนะครับ หนึ่งจุดห้า ปี สองพันเจ็ด สีขาวสวยๆนะครับ ราคาไม่แรงด้วยคันนี้ นี่ก็จะเป็นสภาพภายนอกนะครับ สีภายนอก สีภายนอก โดยทั่วไปนะครับ สวยครับผมว่าสวย รถสวยมากครับ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี ไฟหน้านะครับ ไฟตัดหมอก นะครับ หน้าไฟตัดหมอกนะครับ ส่วนสเปคยางนะครับ สเปคยางเป็นยางปีสิบหกนะครับ สเปคยางหนึ่งแปดห้า ห้าสิบห้านะครับ อาร์ สิบห้า ครับ เป็นล้อแม็กโรงงานนะครับ เป็นล้อแม็กโรงงาน เดี๋ยวพาไปชมภายในกันนะครับ นี่ก็จะเป็น ห้องโดยสารนะครับ ห้องโดยสาร ก็จะเป็นเบาะ กำมะหยี่กึ่งผ้านะครับ สีออกเทาควันบุหรี่ ครับ ทั้งคันนะครับ ภายในก็จะเป็นสีออกโทนดำเป็นซะส่วนใหญ่ แผงประตูข้างก็จะมีผ้าแซมนะครับ แผงสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับ ที่ล็อกประตูนะครับ ช่องเก็บของนะครับ มาตรฐานนะครับ มาตรฐานโรงงานนะครับ ไม่มีตัด ปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ อุปกรณ์ครบ นี่ก็จะเป็นเรือนไมล์นะครับ พวงมาลัย power ตัวนี้จะเป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะครับ พวงมาลัย power แล้วก็มีปุ่มเล่นเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ speed mode speed mode ไมล์น้อยนะครับ ไฟติดครบทุกจุด นะครับ คอนโซลหน้า ช่องเก็บของต่างๆนะครับ ช่องแอร์ เครื่องเล่น วิทยุนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปรับอากาศ ช่องเก็บของมีเยอะครับ กระจุกกระจิกมากมาย ครับ ต้องวางแก้วน้ำ มาตรฐานทั่วไปครับ มาตรฐานทั่วไปของ Honda Jazz ที่บังแดด ซ้ายขวานะครับ อ่า เดี๋ยวไปชมด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องโดยสารด้านหลังนะครับแถวที่สอง เป็นเบาะเหมือนกันนะครับ กำมะหยี่กึ่งผ้านะครับ แผงประตูข้างเช่นกัน สวิตช์ควบคุมกระจกนะครับคันนี้เป็นระบบ central lock นะครับเป็น central lock สวยครับคันนี้สวย อ่า ด้านท้ายนะครับ เก็บสัมภาระด้านท้ายรถนะครับ เบาะคันนี้สามารถพับได้นะครับ หกสิบสี่สิบ หกสิบหกสิบแล้วแต่จะพับนะครับ เหมาะกับ ใส่ของได้เยอะจริงๆจักรยานได้ เรียกว่า อเนกประสงค์นะครับ ถ้าพับดีๆนี่นอนได้เลย นี่ก็จะเป็น ยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่ ยางอะไหล่ ดูด้านหลังนะครับดูด้านหลัง น็อตนะครับน็อตเดิมๆนะครับ โช้คไม่ล้านะครับ โช้คไม่ล้า นี่ เอ๊ นี่ก็จะเป็นภาพโดยรวมคร่าวๆ ที่ผมนำเสนอนะครับ ต้องมาดู รถ กับตาตัวเองนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านซ้าย ครับ ด้านซ้าย เหมือนกันครับเหมือนกับฝั่งเมื่อสักครู่ ก็ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงห้องเครื่องนะครับ ชมฝากระโปรงกันเลยนะครับฝากระโปรง สติกเกอร์ก็ยังติดอยู่เลยนะครับสติกเกอร์ โดยรอบๆห้องเครื่องนะครับฝากระโปรงลงมาด้านล่าง ตอนนี้เป็นเครื่อง วี เทค แล้วนะครับ หนึ่งจุดห้า วี วี เทค นะครับ ห้า วี วี เทค เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วนะครับ ใช้กำลังสูงสุดที่หนึ่งร้อยสิบแรงม้า ที่ ห้าพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ผสานกับเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีด เพื่อความเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลอัตราการสิ้นเปลืองก็โดยเฉลี่ยประมาณ สิบสี่ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตร เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์ ลองฟังเสียงดูนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นโดยประมาณนะครับโดยประมาณ ไฟติดครบทุกจุดนะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ เป็นตัว Minor Change แล้วปี สองพันเจ็ด คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสน สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท Honda Jazz หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันเจ็ด นะครับ Minor Change ราคา สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวนะครับ เครดิตดีฟรีดาว ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาว ผ่อนเฉลี่ย สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ โดยประมาณ หก ปี เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ หก ปี เจ็ดสิบสอง งวด ราคาไม่แพงครับ ไม่ว่าจะติดเรื่องเอกสาร มีปัญหาติดขัดตรงไหนก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ติดขัดเรื่องเงินดาว ติดขัดเรื่องเอกสารอายุการทำงาน เรามีทางช่วยนะครับ เรามีทางแก้ให้ เพียงแค่ลูกค้า บอกมา เดี๋ยวเราจะหาทางแก้ให้นะครับ เอ รถสวยครับ สีขาว ครับ ไฟท้ายนี่เป็นเม็ดๆสวยเลย ในราคา สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะเข้ามาดู ดูรถนะครับ รถอยู่ที่นะครับ อยู่ที่ระหว่างซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าทับหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าทับหนึ่ง เอ่อ มุ่งหน้าไปทางมีนบุรีนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับมิสทีน นะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดข้อมูลรถช่องทางการติดต่อต่างๆ ผมจะลงไว้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ จะลงรายละเอียดไว้ให้ที่ใต้คลิปเหมือนเช่นเคย ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะพา มาชมรถอะไรเดี๋ยว ฝากคุณลูกค้าคุณผู้ชมทุกท่านติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ